เทรดตามกำไรหลักแสนคืน ในคลิปนี้ เอ็ม จี พาเข้า ที พี สอง ด้วยสคริปต์โซน Overbought Oversold พอร์ตโตขึ้น เพิ่มเงินเล่น สาม เซตจะบวกเท่าไหร่ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Maser G ครับ คนที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกของวงการเทรดได้อย่างมีความสุขครับ เพราะผมจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆนะฮะมาให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเรียนรู้และก็ทำกำไรกันได้เลยนะฮะมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคของผม และเอาไปทำตามเพื่อฝึกฝนทำกำไรได้ในทันทีครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆซึ่งกันและกันฮะอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับและใครเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชีเทรดผมได้ทิ้งลิงก์สมัครบัญชีเทรดของ แปด เอ็กซ์ Trade ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วเพื่อนๆสามารถสมัครบัญชีเทรดได้ฟรีและจะมีเงินทดลองให้เพื่อนๆเล่น หมื่น เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆครับส่วนใครที่อยากเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมนะครับเข้ามาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยโดยในกลุ่มเนี่ยจะมีโค้ชสอนต่างๆมากมายเยอะแยะเลยพร้อมกับมีไลฟ์สดทำกำไรฟรีด้วยเข้ามาศึกษากันก่อนครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าหากแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนก็ให้บอกเขาไปว่า เอ็ม จี หรือ Maser G ก็ได้โอเคในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตาม ที พี หนึ่ง ของเราที่เหลือคืนนะครับพร้อมกับเราพ่วง ที พี ที่สอง ไปด้วยเลยนะแต่เดี๋ยวเราเอา ที พี ที่สองเนี่ยเอาเพิ่มเข้ามาอีกสักหมื่นหนึ่งก็พอนะครับเพราะว่า ที พี ที่สอง ของเราเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นนะครับแล้วก็เรายังมี ที พี ที่หนึ่ง ที่เรายังทำไม่สำเร็จในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนนี้นะครับที่ผมได้ทำคลิปออกไปฮะเป็นการตามกำไรคืนครับหลังจากเสียเงินหลักแสนไปนะฮะตรงนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่มุมขวาบนของหน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้ให้ทุกคนนั่นเองนะครับในวันนี้ฮะเราจะมาตาม ที พี ที่หนึ่งและ ที พี ที่สอง อีกสักครึ่งหนึ่งนะฮะไปกับสคริปต์ตัวหนึ่งฮะที่มันแจกฟรีอยู่นะตอนนี้นะฮะซึ่งใครยังไม่มีเนี่ยก็สามารถทักไปขอแอดมินได้นะครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากเจ้าตัวเส้นโซน Overbought Oversold ครับหรือ Stochastic นั่นเองนะฮะในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะไม่สอนเพื่อนๆตั้งค่านะแต่เดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆใส่สคริปต์แล้วกันนะฮะโดยอย่างแรกครับใครที่ยังไม่มีสคริปต์ตัวนี้นะฮะให้เพื่อนๆเนี่ยแอดไลน์ไปที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับพร้อมกับบอกแอดมินไปว่าแอดมินครับแอดมินครับ เอ็ม จี ให้มารับสคริปต์โซน Overbought Oversold นะฮะและเดี๋ยวแอดมินก็จะบอกเพื่อนๆเองว่าคุณจะต้องทำยังไงกันบ้างครับเพื่อที่จะได้รับสคริปต์ตัวนี้มาฮะและในคลิปนี้เนี่ยเราพอร์ตโตขึ้นมาแล้วนะฮะจาก สองหมื่น กว่าบาทเมื่อคลิปก่อนนะครับตอนนี้เรามีอยู่ สามหมื่นห้าพัน แล้วเนาะผมจะขยับไม้ออกนิดนึงนะครับผมจะออกอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะฮะแล้วถ้าเกิดเราไปจบได้ใกล้ๆสัก ห้าหมื่น นะฮะเราก็จะ ที พี นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าผมจะสามารถทำกำไรในคลิปนี้ได้เท่าไหร่เหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยขอคนละหนึ่งไลค์นะฮะเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับอย่างแรกครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่แพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนี้นะครับกดไปที่ตัวชี้วัดนะฮะกดไปที่สคริปต์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันคือสคริปต์ตัวนี้นะครับแต่เรากดลบไปก่อนนะกด add new script ครับกด Ctrl A ครับเพื่อลบทั้งหมดฮะแล้วก็เอาสคริปต์ที่เพื่อนๆได้จากทางแอดมินนะครับนี่เอามาอย่างนี้นะฮะแล้วก็กดคลิกขวาครับกด select all ฮะแล้วก็คลิกขวาอีกครั้งครับกด copy นะฮะแล้วก็ตรงนี้ปิดไปครับกดจิ้มไปตรงเลขหนึ่งนี้นะฮะแล้วก็กด Ctrl V เพื่อวางทั้งหมดครับหลังจากนั้นกดบันทึกครับคุณก็จะได้สคริปต์ที่ชื่อว่า Stochastic โผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้นะฮะจิ้มเข้าไปครับกดบวกไปที่กราฟนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเริ่มต้นเทรดกันแล้วนะครับผมวิธีการเข้าเทรดง่ายๆเลยครับเราจะใช้สคริปต์ตัวนี้นะฮะบวกกับแนวรับแนวต้านนะฮะซึ่งถ้าเกิดผมเห็นนะฮะว่ากราฟเนี่ยเส้น Stochastic เนี่ยได้มีการวิ่งอยู่เหนือเส้นสีเขียวนะผมจะรอให้ Stochastic ครับมีการตัดกันนะฮะแล้วก็รอแท่งสีแดงหนึ่งแท่งครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเปิดออเดอร์ sell ในทิศทางนั้นเลยนะฮะแล้วก็เล่นไปสามไม้ฮะมีโอกาสครับที่กราฟเนี่ยจะไหลกลับลงมาสูงครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเราไปเปิดที่โซนแนวรับหรือแนวต้านนะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมเส้นสีเหลืองนี้คือเส้นของโซนแนวต้านนะฮะถ้าเกิดในช่วงนี้เนี่ยเราเจอ Stochastic ตัดกันนะฮะเราก็สามารถเปิดออเดอร์ sell ได้นั่นเองนะครับในทางกลับกันฮะเหมือนกันครับถ้าเกิดผมไปเจอเส้น Stochastic ตัดกันด้านล่างนะฮะใต้เส้นสีแดงนะครับแล้วก็ผมไปเจอว่าตรงนั้นเป็นโซนแนวรับพอดีผมก็จะเปิดออเดอร์ buy นั่นเองนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูออเดอร์แรกกันดีกว่าครับว่าผมจะบวกหรือลบไปเท่าไหร่นะครับ stop loss เหมือนเดิมครับหากเราแพ้สามไม้ด้วยการทบเงินนะฮะแล้วเราไม่สามารถทำกำไรได้ก็จะ stop loss ออกจากตลาดนั่นเองครับมาโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยผมเจอแล้วนะฮะเส้น Stochastic เนี่ยได้มีการตัดกันที่เหนือเส้นเขียวนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นกราฟ โอ ที ซี เหมือนเดิมนะเราใส่จำนวนเงินไปเลยที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับถ้าเจอแท่งสีแดงเนี่ยเรามาเปิด follow sell กันตรงนี้เนี่ยเราตีแนวรับแนวต้านขึ้นมาสักหน่อยนะครับทุกคนพอดีช่วงโซนนี้นะครับทุกคน อ่ะอันนี้ตรงตามสูตรเลยนะฮะเส้น Stochastic เนี่ยตัดกันที่เหนือเส้นเขียวนะครับผมก็รอแท่งสีแดงนะเปิด sell ที่โซนแนวต้านตรงนี้ฮะมีโอกาสที่กราฟแท่งถัดไปเนี่ยจะปิดเป็นสีแดงครับแต่กราฟเปิดโดดไปนิดนึงก็ต้องมารอลุ้นกันฮะว่ากราฟในชุดนี้จะเอาอยู่หรือเปล่า โอ้โหเหลือสิบวิฮะตรงนี้กราฟเหมือนจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ครับเปิดดีลใหม่รอเลยฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมใส่อย่างต่ำเนี่ยที่คูณสองนะครับแต่ผมใส่ที่ แปดพัน เลยนะ อ่ะโอเคออเดอร์นี้แพ้ไปครับออเดอร์นี้ทบมาฮะเป็นไม้ที่สองครับมีข่าวดีเนี่ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยเทรดในโบรกไหนผมไม่รู้แหละแต่คุณโดนลดเปอร์เซ็นต์นะครับหรือถอนเงินรอ สามถึงห้า วันทำการแล้วเงินยังไม่ออกมาสักทีนะครับ Master G มีข่าวดีมาบอกครับเพื่อนๆนั่นก็คือหากเพื่อนๆได้สมัครผ่านลิงก์ของผมนะฮะและก็เข้าไปในห้องเทคนิคลับจะมีแอดมินคอยตามให้ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะฮะก็แอดไลน์ได้เลยนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วบอกเขาว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ เอ็ม จี นะครับเดี๋ยวเขาจะพาเพื่อนเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องของผมเนี่ยแล้วเจอกันฮะเดี๋ยวมารอลุ้นกันฮะว่ากราฟจะเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ยกราฟดูเหมือนจะมีการทะลุโซนแนวต้านขึ้นไปนะเราก็ต้องดึงไปหาแนวต้านถัดไปนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับเป็นช่วงแนวรับเก่านะก็น่าจะเป็นแนวต้านใหม่ได้ผมก็ตีเส้นดึงขึ้นมานะฮะอันนี้คือแนวเก่าทะลุไปแล้วนะครับ ประเดี๋ยวใหม่ฮะออเดอร์นี้เราใส่ไปที่ สองหมื่น บาทเลยแล้วกันนะเวลาเราจะเทรดแบบทบเงินนะครับเพื่อนๆจะต้องมีการดูเงินในพอร์ตด้วยนะฮะว่ามีพอมากที่จะทบสามไม้หรือเปล่านะ มา โอเค เรามารอดูไม้ที่สามกันครับว่าจะรอดหรือเปล่าโอ้โหยังไม่ถึงโซนด้วยนะ win มาครับบวกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามสิบห้า บาทนี่ครับสวยๆไปฮะสำหรับออเดอร์นี้นะก็สามารถทำกำไรได้ฮะแล้วก็บวกมาตอนนี้เนี่ยผมบวกมาเยอะเลยนะครับบวกมา ห้าพัน กว่าบาท หกพัน นะอ่ะเดี๋ยวเรารอดูออเดอร์ถัดไปกันครับโอเคนะตรงนี้เนี่ยเส้น Stochastic มีการตัดกันที่ด้านล่างใต้เส้นแดงนะฮะเรารอแท่งสีเขียวแล้วเรามา follow buy กันครับเดี๋ยวจริงๆเนี่ยผมหาแนวรับประกอบหน่อยนะ น่าจะพอเป็นแนวรับย่อยได้ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเตรียมเปิด buy กันฮะโอ้โหทะลุแนวด้วย เอาโอเค follow buy ไปครับเดี๋ยวเรามารอดูกันฮะว่าตรงนี้เนี่ยกราฟจะเอาอยู่หรือเปล่านะซึ่งแนวรับเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ด้านบนเลยนะครับผมหาแนวรับไม่เจอเลยนะในจุดนี้เนี่ยอันนี้แนวรับเนี่ยที่ผมตีเส้นเหลืองมามันก็ไม่ถึงด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนไม่ต้องดูอะไรเยอะฮะน่าจะปิดแดงแน่นอนครับเปิดดีลใหม่รอเลยฮะแล้วก็ใส่จำนวนเงินครับอย่างน้อยคูณสองฮะเราใส่ แปดพัน เหมือนเดิมครับ ทบไม้สองไปครับกราฟเปิดโดดขึ้นด้วยเนี่ยน่าจะมีโอกาส win แน่ในออเดอร์นี้ ดูเหมือนออเดอร์นี้เนี่ยก็จะปิดเป็นแดงอีกนะครับโอ้โหถ้าไม่ทบไม้สามนี่ไม่ใช่ผมจริงๆกดเปิดดีลใหม่มาฮะแล้วก็ออเดอร์นี้เราใส่ไปที่ สองหมื่น บาทเหมือนเดิมครับมาทบไม้สามกันครับทุกคน ทบไปฮะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับเวลาเพื่อนๆเอาไปเทรดจริงนะครับอาจจะต้องดูด้วยนะฮะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีแนวรับแนวต้านหรือเปล่านะอย่างในออเดอร์นี้เนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงเลยนะครับเพราะว่าแนวรับเนี่ยอยู่ด้านบนนะฮะแล้วเราก็ตีเส้นแล้วเนี่ยไม่เจอโซนแนวรับนะครับก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันครับสำหรับออเดอร์นี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะฮะว่ากราฟจะเอาอยู่หรือเปล่า โอเคครับ win มาฮะบวกมาในออเดอร์นี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามสิบแปด บาทนะฮะเอาอยู่จริงๆครับกับเส้น Stochastic นะฮะใช้คู่การทบเงิน สาม ไม้พร้อมกับแนวรับแนวต้านนะออเดอร์นี้ก็สวยๆมาครับเดี๋ยวเรารอดูออเดอร์ถัดไปกันครับซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดเราชนะอีกออเดอร์หนึ่งเนี่ยน่าจะเพียงพอในการเทรดแล้วนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยวิ่งเข้าใกล้ ห้าหมื่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนถือว่าโอเคเลยนะสวยๆครับสำหรับออเดอร์นี้นะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูออเดอร์นี้กันฮะซึ่งโอ้โหเราได้ราคาสวยนะทำเป็นเล่นไป ตรงนี้เนี่ยเส้น Stochastic ได้มีการตัดกันอยู่เหนือเส้นเขียวแล้วนะฮะแล้วเราเจอแท่งสีแดงแล้วเนาะเราเปิดออเดอร์ sell ได้ตั้งแต่แท่งสีเขียวนี้เลยนะฮะดูเหมือนมันกำลังจะปิดเป็นแท่งเขียวนะครับเราก็เปิดออเดอร์รอมาก่อนเลยโอ้โหเปิดออเดอร์รอนะทุกคนนะหวังว่าจะได้ราคาดีแต่ได้ราคาเปิดเฉยเลยแล้วกราฟเปิดโดดขึ้นด้วยผมเซ็งเลยทุกคนคิดว่าแท่งนี้จะปิดเขียวนะฮะก็เปิดออเดอร์ sell มานะครับแต่ไม่เป็นไรฮะถ้ามันยังเป็นไปตามที่เราคาดการณ์เนี่ยทิศทางมันยังคงเป็นขาลงนะฮะแล้วก็ด้านบนนี้นะครับเราได้เจอโซนแนวต้านด้วยนะฮะมีโอกาสนะครับที่กราฟเนี่ยจะไหลลงมากลับตัวลงมานั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่ากราฟจะกลับตัวลงมาจริงหรือเปล่าถือว่าไม้นี้เป็นไม้ที่หนึ่งไปเลยนะ และเรียบร้อยครับดูเหมือนพระเจ้าจะฟังคำวิงวอนของพวกเรานะฮะบวกมาอยู่ที่ สามพันสี่สิบห้า บาทนะฮะทำให้เงินในพอร์ตของเราเนี่ยมีอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบสาม บาทนะฮะก็จัดว่าสวยนะทุกคนนะตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าผมเนี่ยวิ่งเข้า ที พี หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับผมเนี่ยได้บวก ที พี สอง มาอยู่ที่ประมาณสักหมื่นนิดๆนะฮะก็ถือว่าโอเคนะก็กำไรรวมตอนนี้เนี่ยผมในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะใครที่ชื่นชอบครับหรือใครที่อยากใช้เส้น Stochastic ครับสคริปต์ตัวนี้เนี่ยไปลองทำกำไรดูเหมือนผมเนี่ยก็สามารถทักไปขอแอดมินได้เลยนะฮะเข้ามาในกลุ่มนะครับเหมือนเดิมฮะบอกว่า เอ็ม จี ให้มารับสคริปต์ Overbought Oversold นะฮะแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รับสคริปต์มาลองใช้กันแบบนี้นั่นเองแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากจะสอบถามผมนะก็สามารถทักมาสอบถามผมได้เลยในกลุ่มนะครับแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยอยากให้ผมมาทำคอนเทนต์อะไรครับก็คอมเมนต์บอกผมไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ฮะและก็เหมือนเดิมครับอยากจะเทรดสดพร้อมๆกันเนี่ยคุณก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับจะมีแอดมินคอยตอบแล้วถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนๆพิมพ์ไปว่า เอ็ม จี หรือ Maser G ก็ได้ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับเจอกันบ๊ายบาย